Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เสื้อยืดห่านคู่รุ่น Air Mage แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ ยาสีฟันซอลส์ออริจินอล
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮลเลเลวังกาเฮลเลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮลเลเลวังกาเฮลเลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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  More time เฮลเลเลวังกาเฮลเลเลวังกาจีนี่จ้าจีนี่จ้าออกมา เฮลเลเลวังกาเฮลเลเลวังกาจีนี่นะจ้ามานะฮ่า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 
ขอบคุณมากครับคุณaofpongsak สุดยอด เอาล่ะแม่ไม่น่าเชื่อเลยเต้นๆกันไปคนหนึ่งร้องฝั่งนี้กล้องไปถึงนู่นเลยฮะ กล้องไปถึงนู่นเลยทีเดียวอย่าเผลออย่าเผลอ นะฮะ เรามาดูกันนะครับเครื่องที่อยู่ตรงหน้าของคุณนี้ผม modify มาใหม่เพื่อต้อนรับคุณเบิ้ลโดยเฉพาะเลยนะฮะเมื่อก่อนเนี้ยมันก็จะยิงปุดปุดปิดปิดออกมาแต่เดี๋ยวนี้อัดแรงลมเข้าไปถึง หกสิบ พี เอส ไอ ยิงกันบุ้มทีเดียวกับความสนุกของเราตอบปุ๊บยิงป๊บ พร้อมแล้ว เริ่ม
เอาแล้ว
ลงที่ใครเรามาดูกันครับ
มันสุ่มนะแต่กูว่ามึงเบิ้ล
เลือกคนอยู่
เลือกคน
ไปโน่นไปโน่น
ที่ยิงจุด
ไป
มาลงที่คุณจ๊ะนะครับ คำถามของคุณจ๊ะครับ ถามว่า ใน เอ็ม วี เพลงคอแห้ง ฉากที่คุณจ๊ะเปิดประตูออกมาถามว่าผู้หญิงที่ยืนข้างประตู ใส่เสื้อสีอะไร ระหว่าง สีขาวหรือสีดำ
อ๋อสีสีดำค่ะ
สีดำครับเรามาดูกันนะครับว่าป๊อปคอร์น จะยิงหรือไม่ยิงเธอจำได้จริงหรือไม่ ถูกต้อง
จ้ารู้เหรอ รู้เหรอ
เฮ้ยพี่มันเป็นเพลงหนูนะ
เรามี
เข้าหลักการ
เรามีภาพเฉลยครับนี่ครับคือภาพจากมิวสิกวิดีโอนี่ฮะเสื้อสีดำ
ได้วะ
อ่ะไปลงที่ใครต่อดีครับ
เอ้ยไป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 
คนที่ใจดีที่สุดในนี้
อ่ะของเบิ้ลนะของเบิ้ลเตรียมตัว ถามว่า กำลังพลของอะไรเยอะกว่ากัน ผ่านมาแล้วสบาย
เป็นทหารมาเป็นทหารมา
กำลังพลของอะไรเยอะกว่ากันระหว่าง พันกองร้อย หรือร้อยกองพัน
ร้อยกองตอบไม่ได้เขาเรียกตัวกลับนะ ร้อยกอง
พันกองร้อยครับ
พันกองร้อย
เพราะฝึกเยอะไงฝึกหลายเป็นนี่มีหลายหมวด
โอ้ถ้ามั่นใจแบบนี้เอาหน้าซัดชิดเลย
มาดูกันครับว่าคุณเบิ้ลตอบถูกหรือเปล่า ถูกต้อง เก่งจริงๆ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนี้เพราะอะไร
ฝึกฝึกฝึกมาไงกองร้อยจะมีพลทหารเยอะร้อยกองพันไม่มีหรอกเขาเขียนขึ้นมาเอง
คนต่อไปจะเป็นใครเอ่ย
ไป ไป ไป
อ้าว
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว เอ้า บอกเลยถ้าคำถามตอบไม่ได้นะ เรียกว่า
มา
พูดถึงเพลงสาวบางโพ ทุกคนต้องนึกถึงตู้ดิเรก
เออ
แต่จริงๆแล้วเพลงสาวบางโพถูกบันทึกเสียงอย่างเป็นทางการครั้งแรกโดยใครระหว่าง เทียรี่เมฆวัฒนาหรือเล็กคาราบาวครับ
เทียรี่เมฆวัฒนาครับ
เอ้ย โอเค เรามาดูกันนะครับว่าคุณอ๊อฟตอบถูกจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังกูกำลังหาโทรศัพท์จะทำจะทำแฮชแท็กให้ โอเคมา
ถูกครับ
ไม่เขาพาเขาพา
ครับครับเขารู้จริงเขารู้จริง นะฮะรู้จริงแต่หน้าลุ้นนะแต่หน้าลุ้น นะ
กลัวกลัวจะเป็น
สงสัยวันนี้เครื่องป๊อปคอร์นผมคงไม่ได้ทำงานแน่ๆเพราะคนฉลาดเต็มไปหมดเลยครับ คนต่อไปจะเป็นอะไรดี
ใครตอบไม่ถูกนี่เขินเลยนะ
เขินเลยใช่ไหมอ่ะ
คนแรกเอ้ย
ดิม
เอ้ยอันแน่
คุณไข่มุกครับ
มีหยอกด้วย
กฎจราจรข้อไหน มีโทษปรับมากกว่ากัน ระหว่าง ขับรถแซงซ้าย หรือไม่พกใบขับขี่ครับ
และเป็นรถจักรยานด้วย
ตอบว่า
โอ๊ยเอ่อไม่มีไม่พกใบขับขี่
ไม่พกใบขับขี่ครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าไข่มุกจะรอดหรือไม่
ไม่มั่นใจ
เพราะทุกคนที่นี่ถูกหมดแล้ว
เรามั่นใจเรารับหน้าแทนเลย ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ว่าไม่ใช่แล้ว
แต่เรามั่นใจ
คำตอบถูกแต่มันไส้ไง ไม่คือมันขับรถซ้ายมันไปผ่านตลอด
เออ
ไล่ไปกับขี่คือต้องปรับห้าร้อยถึงหนึ่งพันมันอยู่แล้วไง
อ่า
แล้วมันพูดได้ไง
นี่ ไม่ไม่อย่างนี้
แซงซ้ายแซงซ้าย
ซ้าย
ไม่ได้จอด
ตามพรบจราจรทางบกนะครับกำหนดว่าขับรถแซงซ้ายปรับห้าร้อยบาทส่วนไม่พกใบขับขี่ปรับสองร้อยบาทครับอ๋อ
อ๋อ ไอเราก็คิดว่าแต่ซ้ายผ่านตลอด
อ้าวไม่พอแป๊บขี่สองร้อยเหรอ
สองร้อย
อะไรเสียตั้งห้าร้อย
นี่มันเออเมื่อกี้
อันนั้นยัด
เมื่อกี้ถ้าไม่มีแม่ที่ทะลุถึงปอดเลยนะแรงมาก
แรงอ่ะพี่
คนต่อไปจะเป็นใครครับ
เออใช่
พี่อ่ะ
อุ้ย
เอาแล้ว
ใครอ่ะ
เอาสิเอาเลยเอา
เอา
เอาเลย เอาดิ
เออสุภาษิตไทยได้ไหม
อะไรนะ สุภาษิตไทยได้หมดฮะ
สุภาษิต สุ ได้หมด
ผมตอนที่ผมเรียนอยู่ป สี่ ผมได้เกรดสี่ฮะ
ถามว่าจากสำนวนตัดหางปล่อยวัด
อ่า
แท้จริงแล้วมีการตัดหางสัตว์อะไร
อ่า
ระหว่างไก่หรือหมูครับ
หมา
ทำไมหมาไม่มี
มันคือไก่หรือหมูที่เขาตัดหางปล่อยวัดอ่ะ
ตัดหางปล่อยวัดใช่ไหม
เออ
ไก่
เออ
ไก่
จริงเหรอทำไมไก่อ่ะ
ใครจะไปใครจะไปปล่อยปล่อยหมูที่วัด
เออมันมันบาปตัดตุตัดตัดหางหมูตาย
แล้วใครเอาหมูไปปล่อยวัดวะ มึงเห็นมึงรู้ราคาไหมตอนนี้
โอ้ยอย่าโอ้ยอย่าแพงด้วยตอนนี้
ไม่รู้ว่าจะโดนหรือเปล่านะเนี่ย
โอ้
ไก่
ย
ถ้าไม่ไก่
ถูกต้อง อะไร
เออคุณวิลลี่ฮะ
ครับ
เกรงจะปวดเข่าเลย
อ่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสำนวนเนี้ยมันมาจากการปล่อยไก่เพื่อการสะเดาะเคราะห์
อ่า
นะแล้วคนที่ปล่อยไก่เนี่ยมักจะตัดขนหางให้สั้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าไก่ตัวนี้ถูกปล่อยไปเพื่อสะเดาะเคราะห์คนจะได้ไม่จับไปกิน
อ๋อ จ้า
นะก็คืออยู่ในวัดแล้วแล้วตัดหางเท่านั้นเอง
มันความสามารถ
เออเก่งมากๆเลยนี่มีใครโดนยิงบ้างไหมเนี่ยเหมือน
ยังอ้าวใจ
มีครับอยู่ข้างบนอยู่ มาอยู่หน้าผากเม็ดหนึ่ง
เอ้ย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 คนทางบ้านแน่นอน
พี่แหลม
สลับที่กันพี่สลับที่กันพี่ เดี๋ยวพี่ ไป
คุณดิมครับ
ครับผม
ถามว่าอาจารย์เฉลิมชัยโคสิทธิพิพัฒน์
ครับ
มีชื่อเล่นว่าอะไร
อุ้ย
ระหว่าง บะ
ฮะ
หรือเบะ
บะบะบะกับเบะเหรอครับ
บะกับเบะ
เบะเบะเบะ
มาดูกันครับว่าจะโดนไหมฮะบะหรือเบะ
เบะ
เบอร์เบอร์เบอร์
เบะ
หนูว่าเบอร์อะ
ถูกต้อง
ใหญ่เบอะเบอะเบลอนะเยอะ
เลอะ
ชื่อเล่นของอาจารย์เฉลิมชัยคือเบอร์นะครับซึ่งงานเขียนรูปแรกๆของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยนะครับก็จะเซ็นชื่อเล่นด้วยนะฮะว่าเบอร์ศิลป์
อ๋
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นี่
อเบอะสิน
นะเพราะฉะนั้นใครมีใครมีรุ่นนี้นี่ถือว่าโอ้โชคดีมากๆเลยนะเนี่ย
โอ้โหชิบหาย แพงแพงจัด
รวยเลยนะอย่างนี้แพงเลยนะอ่ะคนต่อไปจะเป็นใคร อะไรแรงมาก
เมื่อกี้ตกใจ
อ่าคุณก้องครับถามว่าดาราไทยคนไหนเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ระหว่าง โทนี่รากแก่น หรือ
โทนับ
แคนดี้แคนดี้รากแก่น
พี่น้องกันนี่
โทนี่กับแคนดี้
เออเอาใคร
โทนี่รากแก่นครับ
โทนี่รากแก่นครับเรามาดูกันนะครับว่าคุณก้อง ตอบถูกหรือเปล่า
เฮ้ย
รู้ผมรู้ผมรู้
ไม่ใช่นะครับคุณแคนดี้รากแก่นเกิดยี่สิบเก้า โทนี่เกิดยี่สิบเอ็ดมกราคม
ว้าย
นะฮะ
สี่ปีมีครั้งใช่ไหมพี่แคนดี้ใช่ไหมยี่สิบเก้าอ่ะ
ใช่ถ้านับวันเกิดอ่ะ
ปักใส่
เขาไม่มีให้ตอบสองครั้งหรอกบนได้
เอา
มาแล้วครับผม
เอาจัดไป
ถามว่า ครีมอาบน้ำโชกุบุตสึซีรีส์ใหม่ มีส่วนผสมหลักมาจากอะไร ระหว่าง น้ำผึ้ง มานูก้าหรือนมฮอกไกโดครับ
เอาน้ำผึ้งครับ
น้ำผึ้งมานูก้า
เฮ้ยเอาหน้าเปิดหน้าดิอย่ากันอย่ากัน
มันมาจากนมฮอกไกโดครับนี่ภาพเฉลยซีรีส์ใหม่เขาออกมาอย่างนี้นี่มาจากนมฮอกไกโด นมฮอกไกโดโชกุบุสึนะครับนมฮอกไกโดซีรีส์นั่นเองนะฮะมันจะออกมาเป็นซีรีส์สาม สามแบบนะฮะหลังจากการแข่งขันในเกมเกมนี้ไปนะครับทีมของคุณปลั๊กไฟนะครับยังนำอยู่ ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบหก คะแนน เดี๋ยวต่อจากนี้ไปเราจะขยับแข้งขยับขาเพราะว่านั่งกันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วครับเกมต่อไปที่เตรียมไว้ รายการดังหลังเต๋าป้าเขาตะบา
เกมที่สามนะครับเกมตอบปุ๊บยิงป๊อปโอ้โหเกมนี้ถ้าเราตอบผิดปุ๊บจะมีการยิงป๊อปคอร์นใส่เราเรียกได้ว่าน่ากลัวมากจะบอกว่าเกมนี้ต้องให้ใจน้องเบิ้ลแล้วก็ให้คะแนนน้องเบิ้ลไปเต็มที่ว่าช่วยทีมเราได้ดีมากๆเลยครับเกมนี้แล้วก็ชนะไปอีกหนึ่งเกมนะครับเรามาดูดีกว่าว่าเกมหน้าเราจะชนะหรือเปล่าติดตามดูกันนะครับ